ในช่วง 30 มิถุนายนถึง 18 สิงหาคมนะคะ จะมีดาวอังคารและดาวศุกร์นะคะ อยู่ในภพวินาศของชาวกันนะคะ ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรนะจะส่งผลดีเรื่องของคู่มิตรแบบไหนบ้างนะคะ ไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะ ท่านที่ลัคนาราศีกันฟังได้เลยนะคะ รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมก็รับฟังได้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามไว้แล้วนะคะสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดอัปเดตดวงชะตาสำหรับในวันที่ 30 มิถุนายนนะคะ เป็นวันที่ดาวอังคารและดาวศุกร์นะคะ จะโคจรย้ายภพเรือนนะเรียกว่าในวันเดียวกันย้าย 2 ดวงเลยนะคะ ดาวอังคารและดาวศุกร์ในรอบนี้นะคะ เดินเข้าสู่ภพเรือนวินาศของชาวกันนะคะ เมื่อดาวมาอยู่คู่กันนะคะ ได้มาตรฐานทางโหราศาสตร์นะเรียกว่าดาวคู่มิตรนะคะ คู่มิตรนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะว่าส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะ เรียกว่าชาวกันนะคะ จะมีดาวศุกร์เนี่ยไปส่งเสริมดาวอังคารนะคะสำหรับความหมายของดาวศุกร์ของชาวกันก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองนะคะ เรื่องรายรับผลประโยชน์รวมไปถึงเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ ดาวอังคารเกี่ยวข้องกับเรื่องของเพื่อนฝูงแวดวงนะคะ รวมทั้งเรื่องมรณะนะก็คือเรื่องต่างประเทศเดินทางทางไกลนะคะ รวมไปถึงเรื่องของสินทรัพย์มรดกได้ ดังนั้นเมื่อเกิดคู่มิตรในภพเรือนวินาศนะคะ ชาวกันมีเหตุที่จะ มีผู้สนับสนุนเบื้องหลังทางการเงินนะคะ ในช่วงเวลาดังกล่าวนะ อย่างเช่นคุณมักจะได้เงินไม่คาดคิดนะคะ จากเรื่องของเพื่อนฝูงนะเรื่องของพี่น้องนะคะ หรือว่าแวดวงเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินผลประโยชน์นะคะ เรียกว่าอาจจะมีงานลับๆงานพิเศษนะคะ หรือว่ามีกิจกรรมทางธุรกิจการงานร่วมกัน ก็ส่งผลให้มักจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนดังกล่าวนะคะ ช่วงนี้อาจมีเรื่องของหมู่พวกสังคมนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับมรณะนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องแวดวงสุขภาพนะคะ เรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับความป่วยความเจ็บความตายนะคะ หรือช่วงนี้ไปคลุกคลีอยู่กับการงานที่เกี่ยวข้องกับความพลัดพรากนะเรื่องการจัดการเรื่องมรดกสินทรัพย์ต่างๆ ก็ได้นะคะ นอกจากนี้บางท่านนะคะ การงานก็มักเกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทางใกล้ไกลนะเรียกว่าอาจจะต้องเดินทางบ่อยนะในช่วงนี้นะคะภพเรือนวินาศนะคะ ยังหมายถึงเรื่องงานออนไลน์ได้นะ ดังนั้นคุณอาจจะมีเรื่องของความโดดเด่นนะในเรื่องงานเบื้องหลังนะคะ เรื่องงานออนไลน์นะเรื่องของงานที่เป็นลักษณะแก้ไขปัญหา หรือว่าช่วงนี้ไปยุ่งเรื่องของความเดือดร้อนคนอื่นนะคะ แล้วก็มักจะได้มาเป็นการงานหรือผลประโยชน์กลับมานะคะ สำหรับในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ 30 มิถุนายนถึง 18 สิงหาคม ดาวคู่มิตรนี้นะคะ จะเล็งกับดาวเสาร์ในภพเรือนตรงข้ามนะคะ ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนปุตตะอยู่ในภพอรินะคะ เล็งมาก็จะเป็นคู่ศัตรูกับทั้งดาวอังคารและดาวศุกร์นะคะเรามาระวังเรื่องของเงินทองลาภผลที่ได้นะ หรือว่า อาจเสียเงินนะไปกับเรื่องของบุตรหลานบริวารช่วงนี้นะคะ เรื่องของการเงินเนี่ยได้มามักจะมีภาระเลี้ยงดูนะคะ หรือว่าบุตรหลานบริวารใช้เงินมากนะคะ ส่งผลให้เก็บไว้ไม่ได้นานนะคะ เนื่องจากมีภาระรายจ่ายที่จำเป็นนะคะ นอกจากนี้นะคะเรามาระวังใครที่ ทำงานแล้วต้องใช้บริวารมากๆนะคะ ก็อาจจะต้องดูแลให้รอบคอบใกล้ชิดช่วงนี้นะคะ เป็นเหตุให้เสียเงินได้เพราะเรื่องของบริวารนะคะ เรื่องของการ ใช้คนอายุน้อยนะไปรับผิดชอบการงานแล้วก็เกิดความเสียหายหรือว่า บกพร่องเกิดขึ้นนะคะ มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของแวดวงสังคมนะ บางคนเปลี่ยนแปลงทางการงานในเรื่องของทีมเรื่องของ การโยกย้ายนะคะ บางท่านเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมนะเกี่ยวข้องกับเรื่องคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเพื่อนบ้านเพื่อนฝูงคนที่เคยคบหาช่วงนี้อาจจะมีเหตุให้อยู่ห่างไกลกันนะคะ หรือว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องความสัมพันธ์นะในกลุ่มเพื่อนหรือคนที่คุ้นเคยนะคะสำหรับดาวคู่ 73 นะคะ เป็นคู่ที่มักจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ เรื่องของการจบลงแล้วก็เริ่มใหม่นะหรืออะไรบางอย่างในชีวิตช่วงนี้นะคะ มีการไปต่อไม่ได้นะคะ ไม่ว่าเรื่องช่องทางการหาผลประโยชน์รายได้บางอย่างนะที่ไม่คุ้มหรือว่าก็เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ เรื่องการลงทุนบางอย่างนะที่รู้สึกว่า ไม่ค่อยโอเคก็อาจจะต้องจบลงนะหรืออาจมีเรื่องของการริเริ่มอะไรใหม่ๆขึ้นมาทดแทนก็ส่งผลให้การโฟกัสเรื่องของการงานหรือการลงทุนนะคะ เปลี่ยนไปในทิศทางอื่นแทนนะคะ สำหรับคู่ศัตรู 7 กับ 6 นะคะ เป็นคู่เส้นศัตรูเรื่องความรักความสัมพันธ์นะส่งผล ใครที่คบหาคนอายุน้อยคนต่างวัยช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นลักษณะยังไม่ค่อยลงตัวนะเป็นเรื่องความรักที่มีความหวานปนความขมอยู่นะคะ เรื่องของความรักกับบุตรหลานบริวารก็ด้วยนะเป็นเรื่องการปกครองเป็นเรื่องของความรู้สึกนะคะ ซึ่งอาจจะมีลักษณะการแบกรับหรือว่าไม่ค่อยสบายใจเกี่ยวกับเรื่องบุตรหลานบริวารนะคะ สำหรับดาวเสาร์ในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ เป็นช่วงที่ดาวเสาร์เนี่ยโคจรถอยหลังนะเรียกว่ากำลังไม่เดินไปข้างหน้านะคะ ดังนั้น เรื่องการปะทะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงก็อาจจะเป็นลักษณะค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้สำหรับดาวคู่ศัตรูนะคะที่เป็นคู่ต้องระมัดระวังนะก็คือ 73นะระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ ชาวกันระวังเรื่องของการแตกหักฉีกได้นะนอกจากนี้นะคะ เรื่องของการเดินเหินต่างๆเตะนู่นเตะนี่ระมัดระวังนะคะเป็นข้อมูลให้ไว้สำหรับชาวกันนะคะ สรุปว่าในช่วง 30 มิถุนายนถึง 18 สิงหาคมนะคะ ก็มีคู่มิตรสนับสนุนในเรื่องข้างต้นนะคะ ในขณะเดียวกันนะเมื่อดาวเสาร์เนี่ยเขาอยู่เล็งด้วยนะก็ส่งผลในเรื่องอุปสรรคหรือความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นปะปนในช่วงชีวิตในเวลาดังกล่าวได้บ้างนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาของชาวกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ